สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บของนะครับ ขึ้นมาจากบอนไฟนี้เลยนะครับ ขึ้นมาตามบันไดก็ จะเจอต้นไม้นี่ แล้วก็เดินมา ทำอย่างนี้นะครับ วิ่งไปที่ต้นไม้แล้วก็โดดไปบนหลังคา ยากหน่อย โดดไปโดดมา ไม่ได้ครับ ได้แล้วครับ อันนี้โดดมาก็มาตามนี้นะครับ เก็บของ เดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นมาตรงนี้ก่อน มาตีไอตัวเรืองแสง นี่ เราก็จะได้แร่ตีบวก มีอะไรอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ กลับไปที่เดิมครับ ไปที่ตะกี้ผมบอก ระวังตก ตรงนี้จะมีรังนกอยู่ เราเอา ตรงนี้กดลีฟ อันเดียว ก็จะเป็นการแลกของ นี่เราก็จะได้ แร่ที่บวกมา นี้ก็จะได้ขวดน้ำส้มหนึ่งขวดครับ แถวนี้มันจะมีทางลับอยู่ นี่ แล้วแล้วเราก็จะได้แหวน โดดลงไปเลย นี่ครับแหวน แหวนตัวนี้จะเพิ่มโซที่ได้นะครับ เวลาตีมอนก็จะได้โซเพิ่ม อันนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี มาใหม่นะครับ นี่กดคุยเลย กดคุยครั้งแรกก็จะได้ ไอเทม ตัวนี้นะครับนี่ ผมได้มาแล้ว
What about?
เราก็จะเอาขวดน้ำส้มไป ทำเป็นอันนี้เป็นขวด ที่ ลุงคนนี้
What?
กดเข้าตรงนี้นะครับนี่เราก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งขวด นี่ครับเป็นสี่ขวด
Pretty be careful.
นี่เพิ่มมาแล้วครับสี่ขวด อ๋อแล้วก็ไปเก็บไอเทมตะกี้ที่เราเห็น ไปตรงไหนนะลืมแล้ว น่าจะมาผิดทางไปอีก ตรงนี้ รอมันโหลดอ่ะ อ้าวไม่ใช่ครับ <laughs> ขออภัย ขึ้นไปอีกหน่อย ตรงนี้นี่โซ เรียบร้อยครับ จบแล้วครับภาคนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ